อะล่ะพศน้องสอชาวงูก็ความเดิมตอนที่แล้วหลังจากไอ้พระเอกอ่ะมันเข้าไปที่มิตินิวรณ์ที่เจ้างูโดนสาปใช่ไหมไอ้พระเอกเนี่ยที่เห็นว่าเออน้องงูอะโดนแบบคำสาปมืดอ่ะตรึงเอาไว้ก็เลยกะว่าจะแก้คำสาปมืดให้ซึ่งวิธีการแก้คำสาปก็คือเอาน้องงูเนี่ยเข้ามาที่ตักเนาะแล้วก็โอบกอดเอาไว้แล้วอีพระเอกเนี่ยก็จะดูดแบบพลังมืดอะเข้าไปที่ตัวเองแต่คำถามคือคุณน้าคุณน้าถอดเสื้อทำไมแต่ด้วยความเนื่องจากว่าเราชอบหุ่นอีพระเอกมากๆในกรณีนี้ก็เลยชอบใจเป็นพิเศษรู้สึกเสียวดีพระเอกเนี่ยมันก็นั่งดูดพลังให้เจ้างูเนาะนั่งดูดดูดตรงแขนตรงหัวดูดดูดดูดออกให้หมดไอ้น้องงูที่มันเออพลังมืดก็เริ่มออกจากตัวแล้วก็เริ่มรู้สึกตัวทีนี้ตื่นขึ้นมาแล้วเห็นว่ามีหน้าอกอยู่ข้างหน้าเนี่ยหน้าอกผู้ชายแบบกล้ามเป็นมัดๆก็รู้สึกว่าชอบใจน้องงูเนี่ยก็ ไปดูดหัวนมเขาเออเลิศเกินพลางพร้อมพูดออกมาว่าแบบเออนี่คือสวรรค์หรือเปล่าฉันได้เจอผู้ชายที่กล้ามอกแน่นๆแบบนี้ต้องเป็นสวรรค์แน่ๆเลยน้องงูเนี่ยก็ดูดดูดหัวนมไอ้พระเอกเนี่ยหลังจากที่มันก็เริ่มจะดูดพลังของเจ้างูจนหมดแล้วเนาะทีนี้มันก็เหลือส่วนหางพระเอกนะมันก็ดูดส่วนหางซึ่งในขณะที่มันกำลังดูดนะมันเผลอไปจับหางของเจ้างูแล้วตรงหางเจ้างูมันมีรูอะไรสักอย่างไม่รู้เหมือนแบบเหมือนเป็นรอยหางขาดแต่ว่ามันเป็นรูอะไรไม่รู้อะพระเอกมันก็เลยเอานิ้วโป้งเนี่ยสอดเข้าไปไอ้น้องงูมันก็ตกใจทีนี้มันก็เลยได้สติพอมันได้สติแล้วเห็นว่าคนที่เป็นคนดูดพลังอะคืออีพระเอกเจ้างูมันก็รู้สึกไม่ชอบมากๆเนาะเพราะเจ้างูมันไม่ชอบพระเอกไงเจ้างูเนี่ยมันก็เลยด่าว่าพระเอกแบบเป็นคนโรคจิตหรือเปล่าหน้าตาก็น่ากลัวทำตัวเองจะน่าเกลียดอีกไอ้โรคจิตไอ้ขี้หื่นไอ้ทุเรศไอ้โรคจิตเออก็ด่าด่าด่าพระเอกเนี่ยมันก็ไม่เข้าใจสิ่งเจ้างูพูดเนาะแต่แบบยังดูดพลังมืดไม่หมดเลยอย่าเพิ่งหนีไปไอ้งูเนี่ยมันก็เลยเลื้อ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 ยหนีขึ้นไปข้างบนเนาะพระเอกที่เห็นอย่างนั้นเนี่ยก็บอกไว้ว่าลงมาเดี๋ยวเจ้าก็ไม่มีแรงยึดเกาะกับกำแพงหรอกเดี๋ยวก็ตกลงมาสู่ขิตในวันที่เดิมไอ้เจ้างูมันก็ไม่เชื่อสักพักหนึ่งพลังมืดอ่ะมันก็ทำให้หางงูเก่งทีนี้งูมันก็เกาะกับกำแพงไม่ได้อะก็เลยกลายเป็นว่าเจ้างูเนี่ยมันก็ตกพระเอกเนี่ยก็เลยรีบไปรับเอาไว้ไอ้พระเอกเนี่ยมันก็เลยแบบหกล้มลงไปด้วยอะเนาะพระเอกมันก็เลยบอกกับเจ้างูว่าเดี๋ยวข้าน่ะจะดูดพลังที่หางเจ้าให้เสร็จก่อนแล้วหลังจากนั้นเราเรามาคุยกันไอ้เจ้างูก็เลยแบบเออก็ได้วะในขณะที่ไอ้พระเอกเนี่ยกำลังดูดพลังมืดเจ้างูเนี่ยมันก็นึกขึ้นได้เนาะว่าเดี๋ยวก่อนนะพลังที่เจ้าดูดออกไปอ่ะมันเป็นพลังที่ข้าคุ้นเคยนี่นี่มันเป็นพลังของข้าตั้งแต่แรกนี่นะมันเป็นพลังของข้าตั้งแต่แรกที่เจ้าเนี่ยเป็นคนเอามีดมาแทงข้าแล้วพลังข้าหายเออแต่น้องงูมันไม่ได้พูดกับพระเอกนะมันคิดในใจไอ้น้องงูที่มันเห็นอย่างนั้นนะก็เลยนึกว่าพระเอกอ่ะแบบมันต้องการจะแกล้งอ่ะเจ้างูเนี่ยก็เลยเอาหางเนี่ยไปรัดพระเอกเอาไว้แล้วก็บอกกับพระเอกไปว่าอย่าลี้บังอาจมายุ่งกับพลังของข้าเอาพลังของข้าคืนมาไอ้หื่นโรคจิตซึ่งการรัดคอของเจ้างูมันรุนแรงมากๆอะจนพระเอกมันแบบเกือบจะขาดหายใจตายอะพระเอกมันหน้าแดงมากตอนนี้คือมันแบบมันไม่มีอากาศหายใจอะภาพก็จะตัดไปแบบโลกความจริงกับโลกของนิวรณ์เนาะเออโลกความจริงก็คือเจ้างูก็เอาหางของตัวเองรัดคอพระเอกจริงๆแล้วภาพนี้ก็ตัดมาที่โลกของนิวรณ์เจ้างูเนี่ยในขณะที่มันรัดคอไอ้พระเอกอยู่ดีๆพระเอกมันก็เริ่มมีออร่าแล้วมันก็เริ่มมีดอกไม้ความตายอ่ะผุดขึ้นมาผุดขึ้นมาแล้วพระเอกมันก็ทำหน้าตาแบบหื่นๆแบบแปลกๆอ่ะซึ่งออร่าเนี่ยเจ้างูเคยเห็นมาก่อนแล้วนะแต่เจ้างูก็ยังไม่เข้าใจว่ามันคือออร่าอะไรกันแน่วะพระเอกเนี่ยก็เลยดึงหางน้องงูมาใกล้ๆเนาะแล้วก็ดึงตัวน้องงูมาใกล้ๆทีนี้เจ้างูมันก็เหมือนกับว่าทนแรงอีพระเอกไม่ได้ก็เลยโดนดึงไปและไอ้พระเอกเนี่ยก็เริ่มเอานิ้วตัวเองอ่ะสอดใส่เข้าไปที่รูเดิมอ่ะรูที่น้องงูบอกว่าแบบเออทำทำไมไอ้โรคจิตเงี้ยพระเอกก็สอดเข้าไปแล้วก็เริ่มแย่แย่แย่ทีเนี้ยแย่ไม่พอเนี่ยก็เริ่มเอา ไอ้ตรงรูอันนั้นอะเอามาเลียคือสุดท้ายก็ไม่รู้นะว่ามันคือรูอะไรกันแน่แต่ดูถ้าน้องงูดูเหมือนจะชอบใจมากงั้นขอแบบ สันนิษฐานแล้วกันนะว่ามันคือรูมิจิเออแต่ว่าเป็นมิจิของผู้ชายอย่างงี้ปะอีพระเอกเนี่ยก็เลยเอาตัวน้องงูเข้าไว้ใกล้แล้วก็เริ่มเลียซุกไซเข้าไปที่คอแล้วก็เริ่มดมหูตอนนี้พฤติกรรมของพระเอกไม่เหมือนเดิมเลยนะไม่เหมือนพระเอกที่เรารู้จักเลยไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตอนเนี้ยใครสิงร่างอีพระเอกอยู่เจ้างูเนี่ยก็เริ่มรู้สึกกลัวๆเนาะเพราะว่าตอนนี้ออร่าสีแดงของพระเอกเนี่ยมันกลายเป็นเส้นด้ายแล้วมันก็รัดตัวของเจ้างูเอาไว้ไอ้พระเอกเนี่ยก็เริ่มจับเข้าไปที่เอวเริ่มจับเริ่มบีบพระเอกเนี่ยมันก็บอกกับเจ้างูไปเนาะว่าข้าอยากจะให้เจ้าอยู่กับข้าตลอดไปในโลกของนิวรณ์นี่ดูสิข้าสร้างกรงเอาไว้ด้วยนะกรงนี้เนี่ยจะทำให้เจ้าไม่สามารถหนีข้าไปไหนได้แล้วพวกเราจะจะทอดรักกันที่นี่ตลอดเวลาแล้วพระเอกเนี่ยก็จูบกับเจ้างูซึ่งตอนนี้เจ้างูคือรู้สึกสับสนมากๆเลยว่าสรุปแล้วไอ้โลกที่เราอยู่เนี่ยคือโลกของใครกันแน่ระหว่างโลกในมายาคติของฉันหรือโลกในมายาคติของอีพระเอกภาพนี้ก็ได้ตัดไปที่โลกของความเป็นจริงเนาะที่ตอนนี้อีพระเอกอ่ะกินน้องงูเข้าไปทุกคนคือไม่รู้ว่ามันกินเข้าไปได้ไงอ่ะเหมือนมันแบบเหมือนมันละเมออ่ะแล้วงูก็เข้าไปในปากพระเอกอ่ะไอ้เจ้าเสือที่เห็นแบบนั้นเนี่ยก็เลยกะว่าจะช่วยราชาปีศาจเนาะก่อนราชาปีศาจจะถูกกินก็หลังจากที่ไอ้เจ้าเสือเนี่ยก็เอางูขาวเนี่ยออกมาจากปากของพระเอกเนาะภาพเนี่ยมันก็ตัดไปที่ความฝันของไอ้เจ้างูหลังจากที่มันออกมาจากโลกของภวังค์มายานั้นน่ะไอ้เจ้างูมันก็จำได้ว่าตอนที่ตัวเองยังเป็นเด็กๆเนี่ยตัวเองชอบเล่นว่าวมากๆแล้วภาพมันก็จะเผยให้เราเห็นกับผู้หญิงคนนึงเนาะที่กำลังเหมือนกับว่าระบำล่มอยู่หรือว่าทำอะไรสักอย่างแล้วสักพักนึงหญิงสาวคนนั้นก็ร้องไห้ออกมาเจ้างูเนี่ยก็ตื่นขึ้นมาจากความฝันแล้วเห็นว่าตัวเองเนี่ยกำลังอยู่บนหัวเสืออยู่และเจ้าเสือเนี่ยก็กำลังลากพระเอกไปที่ไหนก็ไม่รู้เนาะเจ้างูที่ตื่นขึ้นมาแล้วเห็นเหมือนกับว่ามันมีปีศาจเหี่ยวอย่างอยู่ตรงข้างหน้าก็เลยถามเจ้าเสือไปว่านั่นมันอะไรนะเจ้าไม่เห็นหรอไม่กลัวหรอไอ้เจ้าเสือก็บอกว่าแต่ว่าเขามุ่งไปข้างหน้าแล้วนะข้าเห็นเขาแต่ตอนที่เขาอยู่บนหัวเราแล้วเขาไม่น่าจะทำร้ายอะไรเราเจ้างูเนี่ยมันก็รู้สึกไม่ไว้วางใจเนาะก็เลยบอกให้เจ้าเสือเนี่ยลองไปสำรวจดูว่าไอ้เจ้าปีศาจเหี่ยวนั่นน่ะคือใครโดยที่เจ้างูเนี่ยก็ยึดหางของไอ้เสือเอาไว้เนาะเพื่อไม่ให้เสือเนี่ยแบบแปลงร่างแล้วหนีไปที่อื่นเพราะว่าไอ้เสือเนี่ยมันหนีไงตอนที่ไปวัดด้วยกันแล้วมันหนีไอ้นายเอกมันยังจำได้อยู่ก็เลยกลายเป็นว่าเจ้าเสือเนี่ยก็คือถูกบังคับให้ไปสอดแนมว่าสรุปแล้วปีศาจเหี่ยวเนี่ยคือใครภาพนั้นก็ตัดมาที่เจ้างูก็พานายเอกเนี่ยกลับมาที่ห้องของตัวเองเป็นที่เรียบร้อยพอมาเนี่ยเจ้างูมันก็กะว่าจะแกล้งอะไรพระเอกสักหน่อยเนาะเพราะว่ามันไม่ชอบเลยที่พระเอกพาเราไปที่โลกมายาแล้วก็ทำไม่ดีไม่ร้ายกับร่างกายเราซึ่งวิธีที่เจ้างูมันแกล้งคือมันเอาแบบพู่กันมาแล้วก็แต้มแต้มสีเกล็ดหางงูแล้วก็ระบายใส่หน้าไอ้พระเอกอ่ะคือไม่รู้มันทำอย่างนั้นทำไมนะไอ้พระเอกพอมันตื่นขึ้นมาแล้วมันเห็นว่าหน้าตัวเองเนี่ยเต็มไปด้วยแบบสีอะไรก็ไม่รู้นั้นเลอะเต็มไปหมดเลยเนี่ยมันก็เลยอาละวาดใส่เจ้างูมันก็เลยด่าเจ้างูว่าแบบเออเป็นงูไม่รักดีเลี้ยงเท่าไหร่เนี่ยก็ไม่จำไม่เชื่องสักทีไอ้เจ้างูก็ขู่เนาะเออก็ตีกันสองผัวเมียสักพักหนึ่งเพื่อนพระเอกเนี่ยก็มาบอกว่าอาจารย์เนี่ยเรียกเพื่อนพระเอกที่เห็นหน้าของพระเอกเนี่ยก็คือตกใจหนักมากอ้าวพระเอกเป็นกระเทยเหรอทำไมแต่งหน้าเรากับว่าจะไปขายตัวไอ้พระเอกเนี่ยก็เลยหัวเราะแล้วก็บอกไปว่าเจ้างูมันแกล้งฉันน่ะพระเอกก็เลยเอาเจ้างูเนี่ยลงไปที่กระทะแล้วก็ปิดฝาเอาหินมาทับเพื่อไม่ให้เจ้างูเนี่ยหนีไปไหนพอพระเอกเนี่ยมาหาอาจารย์ก็ปรากฏว่าหน้าอาจารย์เนี่ยก็มีรอยขีดข่วนเหมือนกันราวกับว่าอาจารย์เนี่ยก็โดนสัตว์เลี้ยงคู่ใจเนี่ยแกล้งเหมือนกันอย่างนั้นหรออาจารย์ก็บอกว่าเปล่าตอนที่ฉันเข้าไปในมิติเซียน ฉันดันเผลอไปโดนคาถาพวกนี้มาหนักก็เลยลบไม่ออกสักทีกำลังรอน้ำอมฤตในการลบอยู่แล้วหน้าเจ้าน่ะเป็นอะไรพระเอกมันก็บอกว่าโดนงูสัตว์เลี้ยงคู่จิตวิญญาณเนี่ยแกล้งอาจารย์ที่ได้ยินอย่างนั้นเนี่ยก็เลยรู้สึกว่าอู้งูของเจ้าเนี่ยน่าจะวิญญาณแรงเหมือนกันน่าดูนะถึงทำอะไรแบบนี้ได้ไปเจอมันมาจากไหนล่ะดูมีศิลปะในการแต่งหน้าดีเหมือนกันนะพระเอกเนี่ยมันก็เลยแบบเขินๆเนาะแล้วก็บอกไปว่าเขามาเองตอนข้ากำลังอาบน้ำแล้วก็เจอเขาเอ๊ะหรือเปล่านะน่าจะเป็นประมาณนั้นอาจารย์เนี่ยก็เลยถามว่านิสัยของเจ้างูตัวนี้เป็นยังไงพระเอกมันก็บอกเนาะว่าเป็นคนที่ซุกซนมากๆถ้าไม่จับขังเนี่ยก็จะหนีออกนอกบ้านตลอดแต่ว่าตกเย็นก็กลับมากินข้าวที่บ้านนะแล้วก็นอนกับข้าแต่เวลาสั่งสอนอะไรเนี่ยก็ไม่เคยจะเชื่อฟังบอกว่าห้ามกัดคนอื่นเนี่ยก็ไม่เชื่อแถมยังดูเป็นงูที่แปลกๆเวลาข้าอาบน้ำแล้วแก้ผ้าชอบจ้องตาข้าตาทะเล็นดูเป็นงูที่มีจิตวิญญาณที่หื่นพอตัวข้าก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมเขาชอบทำแบบนั้นแต่โดยรวมแล้ว My Baby ของข้าก็น่ารักที่สุดข้าเชื่อว่าสักวันหนึ่งเขาต้องเชื่องให้ได้อาจารย์ที่ดีอย่างนั้นก็เป็นขำก็เป็นหัวเราะอาจารย์เนี่ยก็เลยบอกไปว่าไหนเอาวิญญาณของเจ้ามาให้ข้าสำรวจซิว่าทุกวันนี้เนี่ยเจออะไรมาบ้างพออาจารย์เนี่ยได้สำรวจวิญญาณของพระเอกก็ปรากฏว่าอาจารย์เห็นว่าช่วงนี้พระเอกดูแบบเหมือนติดอยู่ในตัณหาราคะอะไรแปลกๆมันคิดแต่เรื่องทางเพศอาจารย์เนี่ยก็เลยอยากจะเตือนพระเอกเอาไว้เนาะว่าจิตใจที่มีราคะจิตใจที่มีกามตัณหาเนี่ยมันจะทำให้เจ้าเนี่ยไม่พัฒนาโชคดีที่เจ้าเนี่ยก็แข็งแกร่งทางด้านจิตวิญญาณด้วยแต่ถ้าข้าจะแนะนำเนี่ยก็อย่าให้ของพวกนี้เนี่ยเล่นงานเจ้าจะดีกว่านะอย่าไปลุ่มหลงกับมันพระเอกเนี่ยก็เลยคงคำนับเนาะขอบคุณคำแนะนำจากท่านอาจารย์สักพักหนึ่งเพื่อนพระเอกก็เดินมาแล้วก็บอกไปว่าตอนนี้เนี่ยเสวตพักอ่ะมีพวกอีกาบินมาเต็มเลยราวกับว่าปีศาจกำลังจะบุกอีกครั้งนึงพระเอกกับอาจารย์เนี่ยก็เลยออกไปดูเนาะว่าเกิดอะไรขึ้นเจ้างูที่เห็นอย่างนั้นเนี่ยก็รู้สึกตกใจเหมือนกันทำไมเสียงปีศาจมันดังขนาดนี้อาจารย์เนี่ยก็เลยกะว่าจะเข้าไปในโลกของเซียนอีกครั้งหนึ่งอะเนาะเพราะว่ารอบนี้เนี่ยมันมีประตูมิติอีกประตูหนึ่งก็เปิดเอาไว้น่าจะเป็นประตูของปีศาจเข้าไปเนี่ยน่าจะได้เจออะไรที่เป็นข้อมูลมากกว่านี้แต่ด้วยความที่พระเอกอ่ะมันเข้าไปแล้วในรอบที่แล้วไงอาจารย์ก็เลยไม่อนุญาตให้พระเอกอ่ะเข้าไปพระเอกเนี่ยก็เลยรีบขอตัวกลับบ้านเนาะเพื่อที่จะไปดูเจ้างูกลัวว่าเจ้างูเนี่ยจะเกิดอันตรายพอพระเอกมาที่บ้านเนี่ยก็เจอกับเจ้าเหมียวเหมียวกับเจ้างูพระเอกเนี่ยก็เลยรีบพาเจ้าเหมียวกับเจ้างูเนี่ยกลับไปที่บ้านเนาะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยข้างนอกอันตรายมากๆสักพักนึงนะก็มีหมอกควันอะไรไม่รู้อ่ะผ่านไอ้เจ้าเสือเหมียวเหมียวไปอ่ะเจ้าเสือที่เห็นอย่างนั้นก็คือหน้าช็อกหน้าชาเนาะเพราะว่ามันรู้ไงว่าหมอกควันพวกนี้มันคือหมอกควันอะไรพอหมอกควันผ่านเจ้าเสือไปปุ๊บไปโดนตัวไอ้พระเอกกับไอ้เจ้างูปุ๊บหมอกควันนั้นก็ดึงพระเอกกับเจ้างูไปที่มิติปีศาจเจ้าเสือที่เห็นอย่างนั้นนะก็แบบโอ๊ยโล่งอกเนอะว่าพวกมันจะเลือกข้าโชคดีนะเนี่ยมันไม่เลือกข้าเอาเป็นว่าสองคนนั้นเนี่ยก็คงจะไปตายโหงในโลกปีศาจแล้วล่ะข้าคงต้องหาหัวหน้าใหม่ละเออก็คือเจ้าเสือมันรู้ไงว่าหมอกควันพวกนี้มันคือหมอกควันที่จะแบบดูดเราเข้าไปในโลกปีศาจแล้วเข้าไปโลกปีศาจรอบนี้เนี่ยมันไม่ใช่ว่าจะออกมาง่ายๆหรือก็คือแบบเข้าไปแล้วก็อาจจะตายโหงเลยพระเอกเนี่ยที่ได้เข้ามาในโลกปีศาจเนี่ยก็คืองงมากๆว่ามันเกิดอะไรขึ้นสักพักเนี่ยก็ได้ยินทุกคนนะกำลังพูดเนาะว่าแบบเอ้ยเดี๋ยวก่อนนะไอ้นี่มาได้ยังไงทุกคนก็เลยมองไปที่ด้านพระเอกทุกคนก็งงมากว่าพระเอกเนี่ยมาจากทิศไหน พระเอกก็เลยแบบไม่รู้จะพูดยังไงเหมือนกันเนาะก็เลยแก้ตัวไปว่าอ๋อข้าเป็นห่วงนะก็เลยเข้ามาเฉยๆนะไม่มีอะไรหรอกพวกอาจารย์เนี่ยก็พากันงงๆกันอะเนาะสักพักเนี่ยก็มีสองหนุ่มอะที่มันไม่ค่อยชอบไอ้พระเอกอะรู้สึกว่าพระเอกเนี่ยมันพาอะไรสักอย่างมาด้วยแบบว่าเจ้าลองมองที่คอมันสิมันเหมือนมีอะไรสักอย่างเรืองแสงแล้วกำลังจ้องมาที่พวกเราอยู่หนุ่มสองคนที่เห็นอย่างนั้นก็รู้สึกแบบระแวงแต่สองคนนี้มันก็เพิ่งนึกได้นะว่าตอนนี้ก็อยู่ในโลกปีศาจแล้วงั้นเดี๋ยวจะหาโอกาสเนี่ยฆ่าไอ้พระเอกมาเลยละกันเพราะว่าแบบไม่ชอบขี้หน้าเออก็เป็นงั้นไปอะล่ะแล้วเรื่องราวจะเป็นยังไงเนี่ยก็ติดตามชมต่อได้ใน อี พี หน้าเลยเนาะสำหรับวันนี้เนี่ย noah bl ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีจ้า